สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้าหาจีนะครับมาพอ ฝูงแกะเลยพี่น้อง นะ ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงแพะกัน นะที่เห็น แกะเลยพี่น้อง ลูกแกะแม่แกะกำลังกินอาหารอยู่เนาะ ก็เลย ได้มีโอกาสเกษตรก้าวหน้าหาจีพอน้องพัดก็สิได้ นำเสนอเนาะ เออเสียงก็ม่วนม่วนนะพี่น้องเบิ่งเอาเนาะเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เจ้าของเพื่อนให้ หูจักที่มาที่ไปเนาะ เนี่ยเบิ่งการกินอาหารก็ น่าฮักนะครับ สวยงาม เนาะ บรรยากาศรอบๆเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือ แพะเลยพี่น้อง โอ้เฮ้ยแกะเนาะโอ้ว่าผิด เฮ้ยตายเอาเดี๋ยวมาพอเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเสียให้ แนะนำ ตัวเจ้าของเอามองทั้งนี้ก็ได้
เป็นเรื่องแสง
จอดเสียงเนี่ยจังหน่อย เนาะ เอาเอาตรงนี้เนาะ อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าแนะนำสื่อ
ครับผมพันตำรวจตรวจโทสมภพประกอบผลครับเป็นตำรวจอยู่ปางกูจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ
ครับ ครับผม
เลี้ยงแกะครับไม่ใช่แพะเลี้ยงแกะมาสามปีแล้วครับ
เออเลี้ยงแกะเนาะโอ้ ครับสามปี
ตอนนี้ได้ทุนทุนคืนแล้วที่เหลือที่เห็นที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือกำไรมันครับกำไรทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ สามปีแล้วเนาะ
สามปีครับได้กำไรแล้ว
เพิ่นพิกัด พิกัดอยู่
อยู่ที่อ่า หมู่สิบนะครับตำบลสมออำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับบัตรดอลีเนาะมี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 เบอร์โทร
บ้านดอนลีครับ เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่งครับ
ครับมีมีช่องทางอื่น
ช่องทางเพจครับฟาร์มแกะคุณแขปางกู่ศรีสะเกษครับ
ฟาร์มแกะคุณแขนะครับ
คุณแขเป็นชื่อแม่บ้านครับ
เออ
ปางกู่ศรีสะเกษ
พี่น้องก็ติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ
กด กดดูก็จะเห็นนะครับผมจะลงภาพเรื่อยๆ
ครับ
ความเคลื่อนไหวของของของฟาร์มครับ
เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหลายปันไหนเลี้ยงจักโต
สามปีที่แล้วเริ่มเลี้ยงสามตัว
สามโต
ท่านผู้กำกับผลิตบุญปกท่านผู้กำกับที่อยู่ด้วยกันแนะนำให้เลี้ยงก็เลี้ยงสามตัวคิดว่าเลี้ยงสามตัวกับเลี้ยงสิบตัวเลี้ยงยี่สิบตัวใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ลงมาเรื่อยๆลงเพิ่มมาเรื่อยจนทุกวันนี้ครับมี
โอ้
แกะอยู่ประมาณนี้ช่วงหนึ่งเคยมีแกะถึงสองร้อยตัว
โอ้โห
ช่วงเยอะมากๆครับเลี้ยงได้
ขนาดอยู่ไกลๆผมก็ยังบ่เคยได้มานะครับนี่เพิ่ง ได้มาเห็นเนาะเดี๋ยว เอ่อราคาเป็นยังไงราคาการขาย
ราคาตอนนี้ราคาดีครับเราไม่มีแกะขาย
เออราคาขายนี่
ราคาแม่พันธุ์ก็อยู่ที่ห้าหกพันครับห้าหกพันลูกพัน้ลูก
โอ ส่วนใหญ่
ลูกยานมก็ประมาณสามพัน
ส่วนใหญ่ขายเป็นในลักษณะขายไปเพื่อทำพันธุ์เนาะ
แม่พันธุ์ ทำพันธุ์ครับส่วนตัวผู้ก็จะเป็นเนื้อจะเป็นพ่อค้าจากต่างจังหวัดมารับซื้อเป็นกลุ่มของจังหวัดศรีสะเกษครับจะจะตั้งกลุ่มกันแล้วก็จะมีพ่อค้าเราก็รวมกันไปขายครับ
เออ เออ ครับ กลุ่มแปรรูป เออกลุ่มแปรรูปเนี่ยก็ขายกิโลเป็นโตขึ้นกัน
ชั่งกิโล ชั่ง เป็นกิโลครับตัวผู้จะเป็นกิโล
คันผู้ใดอยากกินกับ
ชั่งกิโลมาสั่งซื้อมาซื้อได้ครับชั่งกิโลร้อยยี่สิบบาทครับ
มาโอ้มาสั่งซื้อได้กิโลละ โอ้ประมาณร้อยยี่สิบบาทเนาะตัวหนึ่งก็
ครับผมตัวนึงก็สองพันกว่าบาท
โอ้ตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบโล
ครับ
ก็
ประมาณนะครับ
ผู้ใดสนใจนะครับหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมได้เนาะ
ครับได้ครับตลอดเวลาครับ
เอ่อติดต่อมาตามเบอร์โทรก่อนก่อนสิมา
ครับหรือว่ามาที่ตามที่อยู่เลยก็ได้ครับมาเลย
ครับมาตามที่อยู่มาขอเยี่ยมชมหรือว่าต้องการ
ครับดูตลอดเวลาครับ
อยากเบิ่งวิธีการเลี้ยงเนาะพื้นที่จริงเนาะ
ครับผม
เออก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับของการทำเกษตรก็คือว่าเกษตรพืชเกษตรสัตว์เกษตรสัตว์ถ้าเขาก็สิจำแนกออกเป็นคือว่าสัตว์น้ำเนาะ
ครับ
เออกับสัตว์บกสัตว์บกก็สิมีหลายอย่างอีก
ครับ
นะแต่ว่าพี่เพิ่นนี่เลี้ยง แกะเนาะเออแกะ
เรียกแกะครับแปลกๆไปเราทำอะไรที่มันแปลกๆกว่าคนอื่น
เออนั่นแหละนะครับเนาะเพิ่นก็สิมี
ครับ
ก็เฮ็ดหลายอย่างนำเนาะบ่แม่นเฮ็ดแต่แพะแกะ
เคยเห็นหลายอย่างมีเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงหมูทางนี้ก็มีครับมี
เออเป็ดไก่เพิ่นก็เลี้ยงพี่น้องคอกเพิ่นนี่เพิ่นสิเลี้ยงข้างๆนั่น
คอกเป็ดคอกไก่ ครับ
พี่น้องแนมเห็นก็สิเป็นคอกเป็ดคอกไก่ก็มี
ให้มัน ครับ มีไก่ไข่มีไก่พื้นเมือง
โอ้มี
มีหมูครับ
มีหมูพร้อมแล้วก็
ครับแล้วก็เป็ด
มีเป็ดพร้อม
เป็ดเทศเป็ดเป็ด
เออ เป็ด
บาร์เบอรี่พวกนี้เป็ดเป็ดเป็ดเนื้อครับ
เป็ดเป็ดเนื้อก็มี เป็ดเนื้อก็มีเป็ดไข่ก็มี
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดเนี่ยแล้วก็มีควายนำ
ไว้ใน มีควายอยู่ด้านนอกครับเลี้ยงควาย
โอ้มีกระบือหลายตัวที
ครับผมครับประมาณสิบกว่าตัวครับ
โอ้สุดยอดเลย
เลี้ยงไว้
เนื้อที่เนื้อที่หมองนี่เป็นยังไง
เต็มเต็มตรงตรงนี้อ่าเต็มพื้นที่ประมาณสักสี่ไร่กว่าๆก็มีปลูกบ้านแล้วก็ก็แล้วก็จะมี
จักไรประมาณ โอ้ทั้ง ทั้งบ้านนำนะครับบ้าน บ้านพี่น้องก็
โรงสีมีที่เหลือพื้นที่ที่ทำการเกษตรประมาณสักสามไร่ครับ
เออแนมไปเบิ่งหลังใหญ่ทั้งคน
ครับ
พื้นที่ทั้งเบิดอยู่ประมาณ
สี่ไร่
สี่ไร่นะครับเพิ่นก็แบ่งเฮ็ด
ครับแบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัย
พื้นที่เฮ็ดเฮือนอยู่ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับเหลือจากนั้นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วก็มีปศุสัตว์เนาะ
ไร่ ไร่ ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้เบิ่งแกะฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าพิกัดอยู่หม่องใดก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งจักหน่อย
ครับ
บรรยากาศการกินอาหารของน้องๆเพิ่นเนาะ เพิ่นกินได้หลายอย่างเนาะ
ครับกินทุกอย่างกินใบไม้ก็ได้ครับใบกระถินใบ
เออ เออ เดี๋ยวพี่ย่างมานำเรื่อยเดี๋ยว มัน โดยเฉพาะอ่า อาหารประเภทไหนที่เพิ่นมักอาหารแบบว่า
คือเขากินหญ้าเหมือนวัวเนี่ยครับกินหญ้ามีฟางก็กินฟาง
เออเออ เออ
ได้ครับกินอยู่กินเหมือนกันพวกนี้
คันคันพวกหญ้านี่เปียที่บอกว่า
เนเปียเนเปียเนี่ยถ้าถ้า
เออเออ
ถ้าเป็นเนเปียต้องสับ
โอ
ใช้เครื่องบดให้เขากินครับสับบดให้เขา
้ เพิ่นเพิ่นสิกินแต่ใบอ่อนๆมันเนาะ
ครับจะกินไปวันถ้าเราสับมันจะกินได้หมด
โอ้คืองัว
ต้นกล้วยก็กินได้ครับต้นกล้วยพวกนี้ก็เอาไปสับก็กินได้ครับกินได้คือที่ปลูกในพื้นที่นี่แกะเรากินได้หมดเป็นอาหารทั้งทั้งหมด
โอ้ต้นกล้วยก็กินเบิด โอ้ นี่ นี่ปล่อยซุมื้อบ่
ปล่อยตอนเย็นอย่างนี้นะครับให้ลงมากิน
โอ้เอาเพิ่นให้มาเป็นที่จริงมันเป็นสัตว์ป่านะครับเป็นสัตว์แทเล่มเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอามา
ครับ ครับ
เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้อง มีวิธีการจัดการนะครับก็เพิ่นให้เขามา แทะเล็มเองเนาะเพื่อ
เขาได้
เป็นการ
เขาได้เดินด้วย
เออ
ออกกำลังกาย
ให้ให้เขาเจ้าออกกำลังกายให้เขาเจ้า เอ่อคือกับเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับทั้งขังคอกน้ำทั้ง
ครับ
แต่ว่าสัตว์พวกนี้สามารถที่ไปใส่ก็ได้แม่นบ่ขังคอกก็ได้แม่นบ่
ครับ ขังคอกก็ได้ปล่อยแบบนี้ก็ได้ปล่อยเลี้ยงทุ่งก็ได้
เออ บ่แม่นว่าสิไปใส่บ่ได้เด้อพี่น้อง
ครับ
เออถ้าเฮาไปธุระมองหันมองนี่ถ้าเฮาก็ขังคอกไว้หาอาหารให้
ขังคอกไว้ครับเอาฟางให้กินฟางก้อนเหมือนกระบัวก็ได้
เออ ฟางก็กินได้เนาะ
กิน ครับกินได้ครับแล้วไม่ก็เกี่ยวหญ้าพวกนี้หญ้าธรรมชาติอย่างนี้ก็กินได้ครับ
เออ อืม สุดยอดแม่เบิ่งเพิ่นหยอกกันพี่น้องเอ้ยซ้ำเล็กน้อยเนาะ
ครับ ครับ ครับแต่ตัวน้อยๆลงมาม้วนได้เด่นได้แลน
เออ ประมาณไหนประมาณไหนที่ว่าสามพันตัวแม่ตัวตัวตัวหน่อยบ่นี่
เนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นประมาณหัวดำเนี่ยครับ
โอ
หัว้ดำตัวนี้ครับประมาณนี้ที่หัวดำ
ตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ละเออเพิ่นขายตัวแม่อยู่ ประมาณ สามพันบาทเนาะ
ครับผมหย่านม
จักจักเดือนก็สองสามเดือน
สามเดือนครับประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนประมาณนี้ครับก็จะประมาณ
เออ ผู้ใดสนใจอยากลองเอาไปเลี้ยงมึงนะครับอาจจะเลี้ยง เสริมหรือว่าผู้ใดมี โครงการอย่าง อ่า เกษตรท่องเที่ยวนะครับหรือสิเอาไปเลี้ยงไว้อยู่ในโคกหนองนาอีหยังพวกนี้เป็นครูหรือว่าเอาไปเลี้ยงเพื่อ
เป็น เป็นเครื่องตัดหญ้า
เออเป็นเครื่องตัดหญ้าเอาไปแทะเล็มก็ได้เด้อครับเนาะ
ตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้ามีชีวิต
ติดต่อได้แต่ว่าต้องจองโดนแน่ได้พี่น้องเออ
ต้องจองครับจองต้องมาติดต่อ
เออกันสนใจก็ตามเบอร์นั่นนะครับหรือบ่มาบ่ถือก็บอก
ครับ
ติดต่อมาที่อ่าช่องเกษตรก้าวหน้า ห้าจี นะครับถ้าเฮาก็สิแนะนำทางช่องทางเนาะ เออมื้อนี้ก็ผ่านมาพอดีก็ให้เบิ่งบริบททั่วไปเนาะสวยงามนะครับโอ้ยอากาศ
อากาศเย็นๆอากาศดี
บรรยากาศเย็นๆนำช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กำลังย่างเขาฤดูหนาวนะครับ เนี่ยก็ถือว่า บรรยากาศค่อนข้างที่ สามารถอ่าบ่บ่จำเป็นต้องใส่คนเลี้ยง
ครับปล่อยก็ได้ปล่อยทำให้เขากินเขาเองครับไม่ต้องหาคนเลี้ยง
เนาะครับเนาะใส่เลี้ยงแบบในครอบครัวนะเฮาเนาะ เออมี อืม
เป็นสัตว์ที่ที่ให้ คืนทุนเร็ว
ครับ
ก็ท้องก็ท้อง
โอ้โอ้มันท้องโดนบ่
ท้องแค่ห้าเดือนครับปีหนึ่งได้สองลูก
ท้อง ปีหนึ่งได้สองลูก
สองสองรอบก็สองรอบ
ลังลังอันก็ได้สอง
ใช่ครับคือเราเลี้ยงรอบหนึ่งอ่ะได้ทุนคืนแล้ว
เมื่อกี้ ครับ
ลูกสองตัวก็ได้ได้ได้ราคาแม่พันธุ์คืนแล้วที่เหลือก็คือกำไรปีที่สองเริ่มมีกำไรแล้วครับ
โอ้สุดยอด ครับ อืม อันนี้ก็ต้องมาศึกษาก่อนเด้อครับพี่น้องอย่าสิแนมแต่ตัวเงินอย่างเดียวเด้
ครับ มัน <laughs> คือ
แต่เราต้องมาสอบถามผู้ที่เพิ่น
ศึกษารายละเอียดครับรายละเอียดการอยู่
ครับ แน่นอนวิธีการเลี้ยงก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคบ่ว่าแต่อาชีพหยังก็แล้วแต่นะครับบ่แม่นว่าแต่เฮาสิย่อยู่ให้เลี้ยงกันเนาะครับเนาะก็ต้องมาศึกษาคันมีพื้นที่เนาะพื้นที่ปลูกหญ้าแน่มีพื้นที่กว้างๆเนี่ยแต่เฮาก็เอาไปเลี้ยงนะครับคือว่าบ่บ่ไปทารุณสัตว์เนาะเออแต่เฮาเลี้ยงให้เขา
ของเขาครับ มีแน่นอนครับ
อ่าดีแต่เขาก็จะให้ผลผลิตผลตอบแทนแต่เฮาอย่างคุ้มค่าเนาะ ฝากไว้นะครับมื้อนี้ การเลี้ยง แกะนะครับแกะบ่แม่นแกะใหญ่นะครับแกะขนาดกลางเนาะ
ครับ
เออถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นอาชีพหนึ่งเนาะสัตว์เศรษฐกิจ ถือว่า
ตัวหนึ่งครับน่าน่าสนใจ
ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเนาะ
ที่ของตลาดครับ
บ่ว่าแต่เรื่องขายในรูปแบบเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หรือว่า
ขายเป็นเนื้อ
ขายเป็นเนื้อตอนนี้ก็ นะครับก็มี โดยเฉพาะร้านต่างๆเพิ่นได้เฮ็ดเมนูต่างๆขึ้นมานำขายเนาะ
ครับ
บ่ว่าขายทั้ง เฟซบุ๊ก ขายทั้งเพจขายทั้ง กลุ่มต่างๆนะครับก็ฝากไว้เนาะมื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี อ่าเริ่มที่แพะโอ้เริ่มที่แกะบอกผิดเลย ก็จบที่แกะน้อยนะครับอ่าเอาไว้ปะพ้อกันเนาะครับเนาะคลิปต่อไปมื้อนี้ สำหรับเกษตรก้าวหน้า ห้าจี ก็สิพยายาม สรรหาอ่า เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินนะครับบ่ว่าแต่อาชีพต่างๆเนาะก็นำเสนออาจสิบ่ได้เจาะลึกปานใดแต่ว่าก็สิพยายามให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็สอบถามเองจากผู้เลี้ยงเองนะครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ